กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว ก็ Z4 นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Among Us นะคะ เพราะวันนี้ไม่มีอัด Minecraft ก็เลยต้องมาเล่น Among Us ก่อนนะ <gasps> ก่อน โอเคสำหรับ Minecraft นะครับก็จะ ไม่รู้ว่าจะอัดอะไรแล้วนะครับสำหรับ Minecraft Survival ก็ได้จบซีรีส์ลงเพราะว่าแมปหายนะครับ ไม่ยอดแมปหายนะ โอ้โหมาถึงก็ตัดเลยเหรอใจเย็นสิ ได้หรือเปล่าเพราะว่าเรา ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว ไม่ใช่นานสิก็ตั้งแต่วันนี้นะตอนนี้เราลงประมาณชิบหายละไปแล้วไม่อยู่แล้ว วันนี้เราไม่ได้ลงทั้งวันเลยก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงนะครับ 5:29ซึ่งเราตื่นมาตั้งแต่10 โมง 10 โมง แต่เราก็ยังไม่ได้อัดเลยสักโอ้ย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  โอเคมีคนตายแล้วหนึ่งคนสงสัยไม่น่า self report หรือเปล่านะ เอามาเอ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 แวนโมตาย I know where be the one be that sing boy A C โอ้ skip โหวตกันทั้งห้องเลย เท่าที่รู้นะสีส้มไม่ได้เป็น แต่สีดำดูน่าสงสัย เพราะว่ามันเดินมันไม่ทำ quest อะมันแบบเดินเดินตามสีส้มอะ No my วันโบไต เลเลฟามิเดฟามิเดฟามิโอ้ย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  อันนี้ว่าอุ้ย โอเค อุ้ยอุ้ย ไปสีส้มตาม โนมาเอ ไม่น่า report เลย เฮ้ยทำไมตานี้มันฆาตกรเนียนจัง ใครโหวตเราเนี่ย โอ๊ะ กัดลิปตัวเองเจ็บ อุ้ยฆาตกรแค่หนึ่งคนยังเนียนขนาดนี้ไม่กลอด ฆาตกรโคตรโหดดาวน์โหลดไฟล์ไป เป๊ะ เอ้า ไป กดดาวน์โหลดไฟล์ไป การดาวน์โหลดไฟล์เป็น quest ที่ยาวนานมาก แล้วก็เดิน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  วันนี้ไม่มีอัดไมค์อ่ะวันนี้ไม่มีอัดไมค์ครับเพราะว่า มันไม่ใช่วันแล้วจะพูดซ้ำทำไมนะ ต้องอธิบายแล้วก็ ไม่กล้าทำ quest ตรงนี้ อึ๊บโอ้ย ปึ๊บ โอ้โหเป็นไงต้องช้าระดับโลก เฮ้ยทำไมมันทำ quest นั้นโอเค quest เราเสร็จละ ปึ๊บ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  แล้วเราทำอะไรกันเดี๋ยวเราไม่มี quest ทำแล้ว ไปละ Oh, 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 they must sing everybody who 2, 3, 4, 8, say, move for me, move for me, move for me, yeah. เอ้ย ฆาตกร ชิบหายแล้วห้องนู้น ห้องข้างบนห้องข้างบนต้องมีศพแน่ ข้างบนห้องอะไรวะห้องนี้เหรอ ฆาตกรคือใคร รู้แล้ว เอเซโอมาตาอาเซเฮ้ยมันไม่ใช่เหรอ เราไม่รู้นะครับเห็นมันมุดท่อขึ้นมา เอ้ยไม่ใช่ เห็นแบบ ฆาตกรมันเหมือนวับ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 แล้วเราก็ไปดูที่ห้อง แล้วมันมีสีม่วงอยู่อะ แต่ quest เราเสร็จแล้วนะ เหลือ quest ไม่กี่คน ฆาตกรคือใครอ่ะ อุ้ยอย่างเนียนอะค่ะ เอาสีส้มมา ส้มไปแล้ว ส้มไม่ได้เป็นนะสีส้มทำ quest เราเห็นอยู่ เอเซโอมาตาอาเซดาเวเข้าใจ มันหัวใจ เฮเซโอวามิโมวามิโมวามิเฮเย เฮตามาโมเอโตวิตาลาเกอา ตาลาเก เฮเซโอมาตาอาเซดาเวโกชาย นามาเนเนเนเซ เย้ วิกตอรี่อ้าว สีอะไรเป็นอ่ะ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนบาย อีปี